สวัสดีค่ะ มินาซังคอมบังวา อันนี้พื้นฐานเลยไม่เคยเรียนก็มาเรียนพร้อมๆกันได้นะคะลูก อ่ะ คำกริยาที่เซนเซจะแนะนำวันนี้เป็นคำกริยาที่เราไม่ทำตายแน่นะคะ เออ เป็นคำกริยาที่เราไม่ทำก็ตายแน่ ก่อนอื่นนะคะลูก ฮิรางานะคาตาคานะ <laughs> จำได้หรือยังเอ่ย เออ จำฮิรางานะได้ก็เรียนเรื่องคำกริยากับออยเซนเซได้นะคะ ส่วนคันจิเซนเซจะพยายามแทรกไว้ ถ้าใครที่ไม่ถนัดเรื่องคันจิเซมีตัวอ่านไว้ให้ค่ะ แต่จะทำแบบ <laughs> ทำแบบแกล้งน้องมากเลยอะแบบ เฮ้ย ไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้เห็น ไม่ให้เห็นคำอ่านใหญ่กว่าตัวคันจิไง เพราะว่าอยากให้หนูคุ้นตากับตัวคันจิ โอเคปะ เออ มีน้องๆมาบ่นว่าคันจิยังไม่ได้เลย เออ คืออย่างนี้ มัน มันต้องอาศัยการผ่านตาก่อนนะ โอเคปะ เออ หนูมอง หนูเจอตัวนี้บ่อยๆ เจอตัวนี้จนชิน แล้วเดี๋ยวมันจะนึกได้เอง โอเคปะ น้องๆหลายคนก็เริ่มคัดคันจิ วันแรกเรียนคันจิ คัดร้อยหน้าเลยอะไรเงี้ย บางทีมันก็ข้ามสเต็ปอะไรที่แบบ เบสิก เบสิก ไปอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เรียนคันจิ เราก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ค่ะ เอ่อ ดูบ่อยๆ <laughs> ยังไม่ต้องคัด ยังไม่ต้องเขียนอะไรก็ได้ เพราะว่าถ้าหนูไปเริ่ม อ่ะ จะมาเรื่องคันจิ <laughs> เซจะสอนเรื่องคำกริยาหรือคันจิ เอาแวะพูดเรื่องคันจินิดนึง คืออย่างนี้ วิธีเรียน วิธีเรียนคันจิของออยเซนเซนะ ก็คือยังไม่ต้องไปคัดมันตัวร้อยตัวในการเรียนครั้งแรกหรอก ไม่งั้นเราจะเหนื่อย แล้วเราจะรู้สึกว่าคันจิมันเป็นเรื่องโหด คันจิมันเป็นเรื่องยาก คันจิมันเป็นเรื่องลำบาก โอเคปะ เนี่ยเรียนคันจิแบบง่ายๆ อย่างเซนเซยกยกตัวอย่างคำศัพท์ให้หนู โอเคปะ ยกตัวอย่างคำศัพท์เนี่ยให้หนูมา มีคำอ่านให้ มีคันจิข้างบน เหลือบตามองคันจิบ้าง เออ แบบไม่ ไม่ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากหรอก แค่ แค่มองว่า อ๋อ หน้าตาอย่างงี้เหรอ อ๋อ มีขีด มี มี เฮ้ย เหมือนหลังคาเลยเว้ย เฮ้ย เหมือนลูกตาอะไรอย่างเงี้ย เออ มองแบบ มองเล่นๆไปก่อนนะคะ ยังไม่ต้องซีเรียส มันจะช่วยทำให้เรารู้สึกโอเคกับคันจิมากกว่าที่จะไปเรียนแบบคัดทีเดียว ร้อยตัว สองร้อยตัวเลยอะ โอเคปะนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธี น้องๆคนไหนที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ ตัวคันจิยังไม่ได้ เรียนกับออยเซนเซนี้แหละนะคะ เซนเซจะพยายามเอาคันจิขึ้นมาให้หนูดูบ่อยๆ แล้วก็จะแอบเขียนตัวเล็กๆให้หนูต้องเพ่งแบบ เห็นไหมเนี่ย ไม่ค่อยเห็นเลยเนาะ <laughs> มันต้องเพ่งมาก เพราะฉะนั้นหนูจะได้คันจิไปโดยปริยาย หนูจะมองคันจิอย่างคำเนี้ยคำแรกนะคะ อ่ะคำแรก โอคิมัส โอเคไหม โอคิมัส หนูไม่มองตัวอ่านเลยก็ได้ แต่หนูจำว่า อ๋อ ไอตัวยึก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 แบบเนี้ย คือโอคิมัสใช่ไหมเซนเซ ใช่แล้วจ้า โอคิมัสนะคะ ตัวแรกหมายความว่าตื่นนอนนะลูก อืม โอ ใครมาบอกฉันไม่สวย ตะขนอง ดูดิ เออ นะ เออ เอาเป็นว่าวันนี้เน้นเนื้อหาค่ะนะคะ ไม่ได้เน้นหน้าตา โอเคปะ เออ เซไม่ได้ใช้ไฟ แอล อี ดี ไง มันก็เลยมืดๆไปหน่อยนะคะ <laughs> อิตาคานองมาแล้วนะคะ เรียนเรียนเรียน เอาเนื้อหา ไม่ได้เอาหน้าตา โอเคปะ เออ วันนี้คำกริยาเนื้อหาเน้นๆ นะจ๊ะ เออ อิตาคานองมาเม้นเซนเซบอกว่าเซนเซวันนี้ไม่สวยเลย โอเค พยายามย่อหน้าจอลงให้เล็กๆแล้ว ก็จะได้ไม่ต้องไปสนใจหน้าตาอะไรมาก วันนี้สนใจเนื้อหาเน้นๆเลยลูก อ่ะ ต่อนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่จบ วันนี้เซนเซมีคำกริยาให้ สิบสี่ ตัว เป็นคำกริยาพื้นฐานที่เราต้องเจอกันในชีวิตประจำวันเลยนะคะ เอ่อ ตัวแรก โอคิมัส หมายความว่าตื่นนอนนะคะ โอคิมัส ตื่นนอนนะจ๊ะ จำได้แล้วเนาะ โอคิมัส ตื่นนอน ตรงข้ามกับตื่นนอนเราก็ต้องอะไรคะลูก นอนใช่ไหม ไม่นอนก็คงไม่ตื่นนะเนาะ <laughs> อ่ะ นอนนะจ๊ะ เนมัส ได้นะ เนมัส นอน อ้าว ทวนอีกครั้งหนึ่ง โอคิมัส ตื่นนอน แล้วก็ เนมัส นอน โอคิมัส นอน เนมัส ตื่นนอน จำได้แล้วนะคะลูก ใครที่ยังไม่เคยเรียนมาเลย ใครที่ยังไม่รู้คำศัพท์เลย วันนี้ได้คำศัพท์ด้วยนะจ๊ะ จำคำศัพท์ไปด้วยกันเลยก็ได้ ให้คำที่สามนะคะ ได้แล้ว โอคิมัส นอน อ่ะ สุมิมาเซน <laughs> ไม่ใช่ละ โอคิมัส ตื่นนอน เนมัส นอน โอคิมัส ตื่นนอน เนมัส นอน อ่ะ ต่อไปเลย ดีอ่ะ มีสไลด์แล้วชีวิตดี แค่กดกดก็ไปเลย ไม่ต้องมานั่งเขียนนะจ๊ะ อ่ะ โอเค คำที่สามค่ะ ก็เป็นคำที่ไม่ทำก็ตายเหมือนกันนะคะ คำกริยาเนี่ย <laughs> คือกินกับดื่มจ้ะลูก อ่ะ คำที่สาม ทาเบมัส นะจ๊ะ ทาเบมัส ทาเบมัส หมายความว่ากินนะจ๊ะ ทาเบมัส กิน โนมิมัส ดื่ม โนมิมัส ดื่ม ทวนใหม่สิ <laughs> ตัวแรกอะไรนะ ตื่นนอน โอคิมัส โอคิมัส ตื่นนอน เนมัส นอน เนมัส นอน แล้วก็สองตัวนี้นะคะ ทาเบมัส กิน แล้วก็ โนมิมัส ดื่ม นะจ๊ะ น้องๆที่เรียนอยู่นะ เอ่อ หนูหาสมุดโน้ต แล้วก็ดินสอมาเขียนไปด้วยเลยก็ได้นะคะ เอ่อ ฟังไปด้วยเขียนไปด้วยมันก็อาจจะทำให้จำได้ หรือ หรือน้องๆคนไหนแยกประสาทไม่ออก <laughs> ฟังไปด้วยเขียนไปด้วยหนูเบลอค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวมาย้อนหลังได้ เซเก็บ คลิปนี้เอาไว้เป็นย้อนหลังนะคะ ฟังไปก่อน ทำอะไรไปก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวมาเปิดดูย้อนหลังแล้วก็มาจดก็ได้นะจ๊ะ อ่ะ โอเคนะคะ ทาเบมัส กิน โนมิมัส ดื่ม ต่อไปก็เป็นคำกริยาที่เราจะต้องทำกันทุกๆวันเนาะ ก็คือ เบงเคียวชิมัส เบงเคียวชิมัส เรียนค่ะ เบงเคียวชิมัส เรียนนะ จะเรียน เอ่อ ม มต้น มปลาย มหาวิทยาลัยเรียนอะไรก็ เบนเคียวชิมัส ได้เลยนะคะ แล้วก็ เอ่อถ้าไม่ไม่เรียนล่ะเราทำอะไร 働きますนะคะทำงานนะคะลูก 働きますทำงานนะจ๊ะอ่า勉強しますเรียน 働きますทำงาน 勉強しますเรียน 働きますทำงานโอเคไหมได้แล้วนะจดทันนะลูกให้สกิต่อไปก็จะเป็นถ้าเรียนทำงานมันก็ต้องมีอะไรล่ะเบรกใช่ไหมพักเบรกกับหยุดอ่าพักเบรกเรียกว่า 休憩しますได้ไหมคะลูกพักเบรกนะจ๊ะ 休憩しますอืม 休憩しますหมายความว่าพักเบรกนะคะแล้วก็หยุดเรียนหรือหยุดงานคือเราไม่ไปเรียนไม่ไปทำงานเนี่ยเราหยุดนะคะเรียกว่า休みますอ่า 休憩しますพักเบรกอาจจะเป็นพักเบรกสิบนาทียี่สิบนาทีพักแป๊บเดียวแล้วก็มาทำงานต่อ 休憩しますเอ่อแล้วก็休みますก็คือหยุดไปทั้งวันเลยนะคะใช้กับหยุดเรียนก็ได้หยุดงานก็ได้โอเคนะจ๊ะต่อไปก็จะเป็นคำว่าอิคิมัสไปนะอิคิมัสไปนะคะอิคิมัสไปตัวต่อไปก็คิมัสมานะคะคิมัสมาอิคิมัสไปคิมัสมาอิคิมัสไปคิมัสมาจำได้แล้วนะอ่ะต่อไปค่ะชิมัสหมายความว่าทำนะคะชิมัสหมายความว่าทำทำมีสองทำคือคำว่าชิมัสกับยาริมัสทำมีสองคำนะคะคือคำว่าชิมัสกับยาริมัสนะจ๊ะอ่ะโอเคอ่าช่วงนี้คนใช้อินเทอร์เน็ตเยอะเนาะ <laughs> เออนะคนเข้ามาดูไลฟ์เยอะไงเออตื่นเต้นวันแรกนะคะของของซีซั่นสามนะอ่ะต่อไปนะคะสองตัวสุดท้ายมีให้สิบสี่ตัวคำว่าฮานาชิมัสพูดคุยฮานาชิมัสหมายความว่าพูดคุยนะคะฮานาชิมัสพูดคุยแล้วก็โอเชียมัสบอกนะคะหรือสอนก็ได้ฮานาชิมัสพูดคุยโอเชียมัสบอกหรือว่าสอนก็ได้